โอ้โหวันนี้มา วันนี้ Waystation ครับ ขาดไปหนึ่งท่านครับ พี่วิน
ใช่ พี่วินพี่วินกำลังตามมา
ใช่ค่ะ
กำลังตามมาด้วยนะครับ วันนี้ก็นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังมีการอัดรายการด้วยนะครับ Gift Angel on ที วี ครับ ทักทายกล้องกันได้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาฝากชาวอุดรครับ
ก็ความน่ารักของพวกเรานะฮะ
ใช่ เอาซิงเกิลใหม่มาฝาก
ใช่ค่ะ แต่ก็มาปล่อยซิงเกิลล่าสุดด้วย แล้วก็ความความที่เป็น acoustic pop เนาะก็จะสร้างสีสันทั้งความสุข
ครับ
แล้วก็ความเหงาด้วยกับซิงเกิลนี้
ค่ะ
แล้วก็ความอิ่มเอมใจ
เนี่ยที่ตอนนี้ฟังอยู่นะ
ใช่
เป็นเพลงซิงเกิลก่อนอันนี้เอ็นเอียง
ใช
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่มาฝากกันด้วย
่ ใช่
แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวถามก่อนแล้วกันว่า
ใช่ค่ะ
Waystation มารวมตัวกันได้ไงครับ
ก็สาวพูดแทนพี่วินเลยละกัน ปกติพี่วินจะเปิดใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าพี่วินเขาจะเป็นเหมือนผู้ก่อตั้ง
ครับผม อื
<laughs> คือสาวกับพี่วินได้มีโอกาสร่วมงานกัน
ม
เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ที่ชื่อว่าโปรเจกต์แจ่มจันทร์ซึ่งน่าจะน่าจะเคยได้ยินจากเพลงของพี่สิงโตนำโชคอะค่ะเพลงอาย
ครับ อือฮึ
ซึ่งซึ่งอยู่ในโปรเจกต์นี้เหมือนกัน และสาวกับพี่วินเนี่ยก็ได้ร่วมงานกันในโปรเจกต์นี้ ซึ่งมีชื่อเพลงว่าหิมะ
ครับ
แล้วก็ ทำทำมาละหนึ่งเพลงละ แล้วก็ลองคุยกันดูว่าพี่วินเนี่ยอยากได้น้องๆผู้หญิงที่เล่นดนตรีเป็นหน้าตาดีเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อือฮึ
ซึ่งเข้ากับพวกเรามาก
มา
<laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธสักคำเลยใช่ไหม
อันนี้ เขาก็เลยพลาดพลั้งนะกับกับสองคนนี้
อ่าฮะ
ต้องให้น้องเขาเล่ากันเองว่าเออพอพอพอคุยกับพี่วินแล้วล่ะก็มาเจอน้องสองคน แต่พี่วินเป็นคนบุกเข้าไปที่กองดุริยางค์ทหาร
อืม
นี่
อืม
คือพี่วินเป็นเพื่อนกับแนทก่อนเอ้ยไม่ได้เป็นเพื่อนกับแนทเป็นเพื่อนกับเพื่อนแนท
ครับ เอออ่า
พี่วิน
อ่า
บุกเข้าไปในดุริยางค์ทหารเลยเหรอ
ใช่
ใช่
แสดงว่า
ค่ะ
รับราชการด้วย
ใช่แล้วเป็นเป็นเป็นดุริยางค์ทหารบกอันนี้เป็นดุริยางค์ทหารเรือค่ะใช่
เป็นพี่ อ๋อ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง
คือเขาขายแพ็คคู่กันเขาเป็นพี่น้องกันค่ะ
ๆอ่า
อ่าเราเราพี่วินรู้จักกับเพื่อนแนทก่อนแล้วเพื่อนแนทก็บอกว่าจำพี่วินได้ไหมพี่วินแคลอรี่บาบา
ครับ
แกจะทำวงใหม่แกอยากได้ผู้หญิงลองลองไปคุยกับแกดูสิก็ให้เบอร์แล้วก็คุยกันไปคุยกันไปเสร็จปุ๊บก็นัดเจอกันแบกกีตาร์เป่าฟุตเอาฟุตไปเลยแล้วไปนั่งเล่นกับให้พี่วินดูเล่นด้วยกันพี่วินก็เลยก็เลยชอบเลยเรียกพี่สาวมานั่งเล่นลองเล่นกับเราดูซิเออเล่นกันครั้งแรกจะเป็นยังไงเราก็เข้ากันได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกก็เลยก็เลยพี่วินก็เลยชวนมาทำว่าเออพี่จะทำ
อ่า อ่า อืม อืม
Waystation นะสนใจไหมก็เลยสนใจแล้วก็เริ่มทำเลย
ครับ ก่อนนี้เราคิดไหมว่าเฮ้ยเราจะได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงแล้วมาทำเพลงของตัวเอง
คือเป็นคนที่ก่อนหน้านี้มีเดินสายประกวดนู่นประกวดนี่มาเยอะแล้วก็อยากอยากจะเข้ามาอยู่ในอย่างนี้ตั้งนานแล้วจน
อ่า
ประกวดแล้วก็ผิดหวังผิดหวังจนจนท้อจนไม่คิดว่าจะได้แล้วอะ
แสดงว่าถ้าไม่เป็นทหารนี่ไม่ได้เป็นนะนี่ศิลปินเนี่ย จริงไหม ก็ ก็เหมือนกับเราเราเราตามหาความฝันอีกด้านหนึ่งเราสำเร็จนะครับ มีเวลาแบ่งแยกยังไงบ้างระหว่างการทำงานราชการกับการทำงานเพลง
ก็ไม่ต้องตอบได้ไหมคะ แล้วเรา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 คุยกับพี่วินตั้งแต่แรกแล้วว่าเออเรามีงานตรงนี้นะ
อ่า ครับ
เออพี่วินแกก็จะเข้าใจแกจะบอกว่าไม่เป็นไรทำควบคู่กันได้อันไหนที่เราเรามาทำวันนี้มีงาน
อืม
Waystation ถ้าเราถ้าเราขอทางนู้นมาได้เราก็มาแต่ถ้าเราติดงานทางนู้นก็ไม่เป็นไร
อืม
เราเราก็คุยกันง่ายตั้งแต่แรกเราก็เลยเริ่มทำด้วยกัน
อ่ะแล้วถ้าเกิดทัวร์คอนเสิร์ตขึ้นมาแล้วขาดใครสักคนหนึ่งไปล่ะ
เหมือนวันนี้ใช่ไหมคะ <laughs> เราคือทุกคนอ่ะจะมีหน้าที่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 จะช่วยเหลือเกื้อหนุนในการเป็นวงกันอยู่แล้วอย่างนั้นเล่นกีตาร์พี่วินก็เล่นกีตาร์อย่างเงี้ยพี่วินไม่มาเราก็คุยกันแล้วว่าถ้าใครคนนึงไม่มากีตาร์อีกคนนึงจะต้องมานะ
อ่า อืม อ่า ครับ โอ้โห
เออเราเราจะต้องเล่นอยู่ได้ถ้าขาดใครคนนึงอยู่
โอ้นะครับต้องบอกได้เลยว่าต้องปรบมือให้เลยครับมีความสามารถกันทั้งวงเลยน่ารักไม่พอครับสมัยนี้สวยแล้วก็ต้องเก่งด้วยนะ
ใช่เราทำได้ทุกอย่างค่ะ
เออนะครับวันนี้นะครับ Waystation ก็มาที่ Gift Angel ของเราวันนี้ขาดพี่วินไปด้วยนะครับแต่ก็ดูน่ารักเหมือนเดิมวันนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากกันด้วยก่อนนะที่จะถามถึงซิงเกิลใหม่ก่อนหน้านี้มีมากี่ซิงเกิลแล้วครับ
สองซิงเกิล
สองค่ะ
สองซิงเกิลชื่อเพลงว่า
ค่ะ ซิงเกิลแรกเนี่ยเอ็นเอียง
เอ็นเอียงนี่คือหนึ่งเพลงแรกในชีวิตของเราพวกเราเลย
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่ไหมครับเอ็น
ใช่
เออพี่สำหรับพี่สาวไม่ใช่
สาวกับพี่วินจะเป็นหิมะกับโปรเจกต์แจ่มจันทร์ก่อนนะแต่ถ้ามาแบบบอกเป็น
อ่า อ่า นะครับ
Waystation เต็ม band เลยก็จะเป็นเพลงเอ็นเอียงนี่แหละค่ะ
ครับผมต้องถามก่อนแล้วกันทั้งสองท่านว่าเป็นยังไงมั่งครั้งแรกเราที่นี่คือเพลงของเรานะนี่คือเพลงเป็นเพลงเราที่ออก on air ในคลื่นวิทยุรู้สึกตื่นเต้นไหม
รู้รู้สึกตื่นเต้นตอนแรกตอนทำไปก็ทำแบบงงๆ
อืม
เหมือนเหมือนมันเป็นดวงของเราด้วยที่จะได้มาทำตรงเนี้ยพอพอเราได้ทำจริงๆได้ไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี แล้วก็ยังไม่ไม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นอะไรมากเพราะเพราะเราแค่ไปถ่ายเรายังไม่ได้เห็นผลงานตัวเองออกมาหรือว่าอยู่บนรถแล้วได้ยินเพลงตัวเองขึ้นมา
อืม
จนวันหนึ่งที่ที่เราไปนั่งรถอยู่ด้วยกันบังเอิญมากวันนั้นนั่งรถอยู่ด้วยกันแล้วแบบเพลงเราเปิดขึ้นมาแล้วก็อ้ากรี๊ดกราดแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเพลงเราปล่อยออกมาแล้วนะอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าที่เราทำไปเนี่ยแหละมันมีมันมีคุณค่านะ
ครับ อืม อ่า อืม ครับผม
ที่เราตั้งใจเนี่ยมันมันออกมาแล้วนะ
อืม ใช่นะครับทุกคนแน่นอนเลยศิลปินก็ต้องมีความฝันว่าอยากจะมีเพลงของตัวเองด้วยเอ็นเอียงครับปล่อยออกมาเป็นไงบ้างเอ่ย feedback ในตอนนั้นตอนนี้เป็น Waystation แบบเต็มตัวแล้ว
ใช่
ครับผมเป็นไงบ้างครับตอนนั้น feedback
ตอนนั้นก็ก็คนคนเขาก็ชอบเยอะนะคะก็คือมามารู้จักเรามากขึ้นมาตอนนั้นสาวทำหิมะกับพี่วินก็ยังยังแบบเหมือน
ครับ
เอ๊ะยังเป็นวงไหมเป็นหรือพี่วินออกเดี่ยวหรือว่ายังไงเป็นโปรเจกต์อะไรจนพอมาทำเป็น Waystation แล้วเอ็นเอียงปล่อยออกมาเนี่ยคือเหมือนแบบเต็มตัวละว่าเหมือนพี่วินเนี่ยมาทำกับพวกเราเป็น
ครับ
Waystation ทั้งหมดสี่คน แล้วก็มีคนแบบว่าชอบถึงขนาดเอามา cover
อืม
cover ไม่พอยังมีแบบเพลงนี้มีท่าเต้น
อ่า
แล้วน้องคนที่ cover ไม่ไม่เชิงว่าเขาเขาเรียกอะไรทำเหมือน เอ็ม วี
ครับ
เลียนแบบเหมือนล้อเลียน ไม่เชิงว่าเราแต่เขาทำน่ารักอ่ะแล้วเขาก็เต้นท่าเดียวกับพวกเราด้วยเป็น
อ่า
feel เหมือน cover girl อะไรอย่างเงี้ย
เต้น
ถ้ามีคน
นะ
ดีกว่าเราอีกนะ
เต้นดีด้วย ใช่เป็นน้องๆ แล้วก็เราไปถ่ายมุมไหนน้องเขาก็จะก๊อปปี้มุมคล้ายๆกับ
อืม
เอ็ม วี เราอะไรเงี้ยน่ารักดีค่ะ
นี่มันเป็นความใฝ่ฝันเลยนะ ของศิลปินหลายคนที่ที่แบบเฮ้ยเราต้องดังจริงอ่ะถึงมีคนเราเอาของเราไป cover อ่ะเออใช่ป่ะ นะครับ เอ็นเอียงครับ ต้องถามเท้าความไปเลยเพลงนี้ เนื้อหาของเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรครับ แล้วก็ความรักในเนื้อเพลงนี้
คือเราก็ความน่ารักเราคุยกันไว้แล้ว
ความน่ารัก อ่า
อย่างที่เราตกลงกันไว้แล้วเนาะว่าเพลงของพวกเราเนี่ยจะเป็นอะคูสติกป๊อปที่แบบว่ามองโลกในแง่บวกมองความรักสดใสร่าเริงอารมณ์ดีอะไรเงี้ยเพลงแรกก็เลยปล่อยมาแบบเต็มที่เลยคือน่ารักเต็มที่เลย
ครับ อืม
มองแบบแอบรักก็แบ๊วมากแบบเออสดใสร่าเริงแค่ดนตรีขึ้นมาเป็นเสียงฟุตแบบใสมากเหมือนจะวิ่งเล่นอยู่ทุ่งหญ้าสวรรณามีกวางมี
อ่า อ่า
อันนี้จินตนาการคุณล้ำเลิศ
แกะวิ่งตาม
แต่
มากเลยนะคะ
แต่ถามว่าตอนที่ถ่ายจริงๆเราเราออกกันจากกรุงเทพตั้งแต่ตีสี่เราถ่ายเสร็จประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน
อืม อืม
ทุกสิ่งที่เราถ่ายผู้กำกับจะบอกว่าเราต้องร่าเริงสดใสร่าเริงสดใสน่ารักสดใสน่ารักเรา
กลับไปแล้วยังอย่างนี้เลยค่ะ
เราก็ เราก็สดใสกันตั้งแต่ตีสี่จนถึงห้าทุ่ม
ตีสี่ โอ้โห
ก็คือเนื้อเพลงเขาเหมือนแบบว่าเป็นความรักที่แบบว่าเรายังไงก็มองเขาเหมือนเขาอ่ะจะแอบชอบเราแหละเขาจะชอบเราเหมือนกันแต่เขาไม่แสดงมาสักทีเหมือนคือมันมันหน้าเราเองมาก
อืม ใช่ไหม
<laughs> มั่นใจมากว่าเขาชอบแต่ว่าทำไมเขาไม่แสดงท่าทีสักทีเราให้ท่าไปเต็มที่แล้ว
อืม เฮ้ยเราก็รออยู่ใช่ไหมเออ
อ่าใช่แล้วก็มันก็เลยเกิด
ดูเหมือนยังไงไม่รู้นะให้ท่าเขาเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> มันก็เลยเกิดคำคำคำหนึ่งที่ว่าเมื่อไหร่จะเอ็นมาเมื่อไหร่จะเอียงมาก็คือเมื่อไหร่เขาจะมีท่าทีให้เรารู้สักทีนะ
อ่ะฮะ นี
เอ๊ ซึ่งซึ่งเพลงนี้ก็น่ารักสุดๆเลยซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับพวกเราหรือเปล่า
่
<laughs> ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ฉันรอคุณอยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็น่ารักกันไปครับกับซิงเกิลล่าอ่าซิงเกิลแรกเลยนะครับเอ็นเอียงครับซิงเกิลที่สองครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยชื่อเพลงว่าคนกลางคืน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้อันนี้คนเจ้าของเพลงยังไม่มาพี่วิน <laughs> พี่วินแต่งเองแล้วก็ร้องเองด้วยให้ลองให้แนทลองร้อง
อืมอืมอืม ครับ
เพลงคนกลางคืนเนี่ยจะเป็นก็ชื่ออยู่แล้วชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นเพลงคนกลางคืนเป็นเพลงที่
ดูสิ
ที่จะเล่าถึงชีวิตของคนที่ทำงานในตอนกลางคืนเพราะว่าคนกลางคืนเนี่ยอย่างที่สมัยก่อนผู้ผู้ใหญ่ก็จะมองว่าแบบว่าการทำงานกลางคืนอาจจะทำงานไม่ดีดูเป็นคนไม่ดีแต่จริงๆสมัยนี้นักดนตรีกลางคืนมันมีเยอะมากศิลปินส่วนใหญ่ก็ทำงานในตอนกลางคืน
ครับ อืม อ่า
ก็เหมือนจะเล่าว่าจริงๆแล้วคนกลางคืนไม่ใช่ไม่ดีนะ
อ่า
อาจจะเป็นคนที่ไม่ เบื่อความวุ่นวายในตอนกลางวันอยากจะทำงานตอนกลางคืนอยากจะอยู่ในอากาศเย็นๆไม่ชอบแสงแดดก็แค่นั้นเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไม่ดีนะ
อืม อืม
แต่แต่ว่าในใน เอ็ม วี เราจะจะหักมุมนิดนึงเราจะให้พินเป็นพระเอก เอ็ม วี
ครับ
โดยที่เป็นแดคูล่าด้วยเออ
โอ้ แหวกแนวออกไปเลยใช่ไหม
ใช่เราเราดึงเราดึงความเป็นกลางคืนมาแล้วก็คุยกันว่าตอนตอนจะทำซิงเกิลว่าเออ
ครับ
กลางคืนจะเอาอะไรที่มันเป็นแบบกลางคืนนี้นะคุณต้องเอาเป็นแดคูล่าดิ
อืม
Twilight กำลังดัง
อ่า
อยากเป็นเอ็ดเวิร์ดซะงั้น
ก็เลยออกมาเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของ เอ็ม วี ด้วยนะครับสมัยนี้ เอ็ม วี ต้องทำแหวกแนวไปนะ
ใช
ใช่
เออถึงจะติดติดสายตาคนคนชมด้วยนะครับเพราะ
่
ใช่
สมัยนี้การแข่งขันของการทำเพลงก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดครับตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดแล้วที่จะมาฝากกันในวันนี้ที่ Gift Angel ครับต้องพูดถึงเพลงนี้เนี่ยครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยอย่าฝากความเหงาครับเราได้ฟังกันตอนนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เพลงนี้เป็นไงบ้างเอ่ยครับ
เพลงนี้นะคะก็เราได้รับเกียรติจากพี่กุ๊บกิ๊บ
ครับ
ใช่ซึ่งทุกคนจะมองพี่กุ๊บกิ๊บในแบบว่าเขาเป็นคนที่ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราอยากให้มองอีกแง่มุมของพี่กุ๊บกิ๊บเขาอาจจะมีความเหงาความแบบว่า
อืม
ด้วยความที่ร่าเริงเขาอาจจะมีแบบอีกมุมนึงอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือมองเห็นตัวตนเลยว่าคนนี้ที่มาเล่น เอ็ม วี ให้เรานี้เป็นคนร่าเริงแต่ในหัวใจอาจจะเหงาก็ได้
ใช่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเหงาแบบฟูมฟายก็คือยังแบบยังคอยรอคอยใครสักคนที่จะแบบว่า เข้ามาในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ไม่ไม่
อืม
เรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไม่ไม่คือคนโสด ไม่ใช่เพลงของคนโสดอย่างเดียว
อืม
คือคนมีคู่แล้วอาจจะรู้สึกว่า เออเรามีความรักแล้วแต่ทำไมเราถึงยังยังเหงาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเพลงนี้ก็พี่แม็กซ์สรันนะคะพี่แม็กซ์อะแคปเปล่า
อ๋อ
เขามาแต่งให้
พี่แม็กทำเพลงเยอะเหมือนกันนะ
ใช
ใช่่
ค่ะ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าคนดนตรีที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยพี่แม็กแต่งให้ด้วยเพลงนี้
ใช่ ใช่
นะ
ใช่
ค่ะ
ครับพวกเราสามคนสี่คน
ค่ะสี่
สี่สี่
มีมี
คน
มีมีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือเรื่องเรื่องลายกีตาร์ลายฟลุตแล้วก็ลายประสานเนี่ยทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมหมดช่วย
ครับ
ในทุกเพลง
กันช่วยกันดีไซน์ช่วยกัน
ใช
อืม
คิด่แต่อย่างเรื่องแต่งเพลงแต่งทำนองเนี่ยก็ยังยังยังไม่ถึงเวลาค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเริ่มต้นมาจะมีโปรดิวเซอร์เขาคอยคอยดูแลให้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะพยายามให้เราหัดแต่งเพลงอยู่นะแล้วก็แบบพี่วินเนี่ยพยายามผลักดันมากเลยแต่ว่ายังยัง
ครับ อืม ใช่ไหม
อีกนิดนะอีกนิดเนี่ยก็รอดูต่อไปว่าเราจะมีผลงานอะไรที่มากกว่าแค่เล่นดนตรีร้องเพลงอาจจะมีเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
นี่ นะครับก็ต้องติดตามกันไปด้วย
ใช่
ใช่
นะครับนี่คือซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับครับเดี๋ยวให้ฝากเพลงกันอีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะล่ำลากันไปครับวันนี้
ค่ะ
พวกเราก็ขอพวกเรา Waystation นะก็ขอฝากซิงเกิลอย่าฝากความเหงาไว้ด้วยละกันนะคะก็หวังว่า คนเหงาทุกคนก็คงจะ ชอบกันนะคะแล้วก็ อยากให้ชาวอุดรติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ช่องทางที่พวกเราได้บอกไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
ดาวน์โหลดนะคะได้ที่สี่ดอกจัน
ดอกจันสี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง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 กดสองหนึ่งนะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดได้ที่
ค่ะ
iTunes แล้วก็ Deezer นะคะ หรือก็ Facebook นะคะ วี อาร์ Music Union อันนี้เป็น Facebook ของสหภาพดนตรีนะคะถ้าเป็นของ
ครับ
Waystation เลยก็ Waystation Music นะคะ ใน Facebook ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันที่ Gift Angel หรือว่ามีเพลงใหม่โฟนอินเข้ามาได้
ได
ขอบ้คุณมากครับมีโอกาสเจอกันใหม่ครับผม
ขอบคุณค่ะ ให้ใจมีคำตอบอาจเป็นเพราะฟ้า หลงลืมอะไรหรือเปล่า ว่ามีหนึ่งคนเศร้าๆ